ตอนนี้มาแรงมากนะครับ ปืนแตกปีสองแปด สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี มือใหม่หัดส่องยามเช้าทุกท่านนะครับ วันนี้แบ่งปันพระแท้ดูง่ายสบายตานะครับ ได้ ช่อแป๊ะยิ้มมา อีกหนึ่งช่อนะครับ โอ้โห limited สุดๆนะครับ ช่อนี้มีเก้าองค์อีกแล้วนะ ส่วนใหญ่ช่อจะเป็นเก้าองค์ เป็นพิมพ์แป๊ะยิ้มทั้งหมดเลยนะครับ รับประกันแท้ดูง่ายให้ โอ้โห สวยแท้ดูง่ายนะครับ ช่อนี้เปิดไว้เอาตัวเลขเปิดนะ เปิด สี่พันแปดร้อย ละกันนะ ตัวเลขนี้ ไม่ได้บวกค่าแรงนะครับ อยากจะเปิดสักห้า ห้าหกพันนะครับ หายากนะครับ ไม่ค่อยได้พบเจอบ่อย อ่า ส่วนตัวถ้าเป็นเนื้อหาเก่าจัดอย่างเงี้ยเพิ่งได้มาเมื่อไม่นานนะ ปิดไปไม่แพง ปิดไปเกือบครึ่งหมื่นเหมือนกันนะครับ มีเก้าองค์นะครับ เป็นช่อแท้ดูง่ายนะ ตัวองค์พระเขาหล่อล่ำทุกองค์นะครับ เก้าองค์ พิมพ์แท้ถูกมาตรฐานนะครับ ตรงจุดไหนที่ เป็นจุดจ่ายตังค์มีหมดนะครับ แท้ดูง่าย นะ การช่อเดิมๆนะครับ ไปบุกเหมาบ้านมาหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่วันนี้อยู่ในอยู่ในมือผมแล้วนะ เปิดไม่แพง มีนิยมนะ ของเก่าๆเดิมๆ นี้เปิดไว้ ห้าพัน นะครับ ถ้าชอบก็ต่อรองได้ ส่องกันเร็วๆนะครับ เนื้อหาบางคาร เอฟ ซี ก็ชอบนะ ลง ลงไปล่าสุดทักโทรมาสอบถามเยอะนะ แต่ก็ยังอยู่นะครับ ตัวเลขเปิดไว้แพง ผมเน็ตไว้ สี่พันห้าร้อย นะครับ ถ้าท่านใดชอบก็ ไว้ สี่พันห้าร้อย ก็โทรมาได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวบอกเบอร์ก่อนนะ ท่านใดดูแล้วชื่นชอบถูกใจโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก หรือจะสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์ ไอ ดี อะไรก็ แอดมาได้เลยนะครับ หรือมีพระอยากส่งให้ผมชมก็ส่งมาให้ผมดูได้นะครับ อ่า องค์นี้เป็นนิยมบางคานนะ นิยม A บางคานเก่าแท้ดูง่าย ผมดูแท้ องค์นี้เป็นนิยม นิยมปืนแตกนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขา <coughs> นิยมเนี่ยเขาก็จะมีหลายพิมพ์นะครับ องค์นี้เหมือนมือเขาเป็นก้ามปูแต่พิมพ์เขา เอ่อ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกเป็น จะมีเสียน โอ้โห ผมไม่ชัวร์เรื่องพิมพ์นะ ต้องขออภัย องค์นี้ผมขออนุญาตเรียกว่าเป็นพิมพ์นิยมปืนแตกแล้วกันนะครับ แท้ดูง่ายนะ เปิดไว้เอา สองพันห้าร้อย นะครับ ปกติถ้าเจอฟอร์มนี้ก็ต้อง สองพัน อัพ นะครับ ไหวเท่าไหร่ชอบเท่าไหร่ใส่ตัวเลขมากันได้นะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมปืนแตก รับประกันผ้าแท้ดูง่าย คือตอนนี้มาแรงมากนะครับ ปืนแตกปีสองแปด เอา องค์หลุดจองนะ องค์นี้ที่หลุดจองมาเหมือนลงมาครั้งนั้นก็ยังอยู่นะ วันนี้เปิด เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ เปิด เจ็ดพันห้าร้อย นิยม A ฐานสูงนะครับ เหลืออยู่สององค์สุดท้ายแล้วนะครับ พระหลักหมื่นหายากนะครับ วันนี้เอาหลักพันเอาเจ็ดพันห้า แล้วก็ก่อนจะปิดคลิปวันนี้มีแฝดมาให้ดูอีกหนึ่ง <laughs> อีกหนึ่งคู่เหมือนตอนนั้นก็เคยลงไปแล้วนะคู่เนี้ย นะเหมือนจะเคยลงไปแล้ว วันนี้เอาแบบ หลุดๆไหมคู่นี้เผื่อมีท่านใดชอบ นะเอา คู่นี้เอาองค์ละ ขอเป็นตัวเลขเปิดละกันเปิดองค์ละ สี่พัน นะ ฝาแฝดนะครับใครว่าพระแท้ นะใครว่าพระแท้ไม่สวยนะครับนี่ก็สวยทั้งคู่นะเอาให้เห็นกันเลยนะครับว่าพระแท้เขาเป็นยังไงนะครับสังกัจจายเสียเล็กออกกุวัดขวางนะครับปีสองสี่ หกสามหกกว่าๆนะครับ นะปีสองสี่หกสามนะโดยประมาณนะครับอาจจะก่อนหรือหลัง บวกลบ ท่านใดรู้มีความรู้ก็คอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับ วันนี้แบ่งปันพระแท้ดูง่ายก็หมดแล้วนะครับไม่มีอะไรถ้าวัดขวางวันนี้หลายชิ้นเลยนะมีทั้งช่อ รูปหล่อนิยมนะนิยมสุดทุกองค์เลยนะวันนี้ที่เอามานะนิยมทุกวัดเลยมี วัดขวางบางคลานปืนแตก ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับท่านใดดูแล้วชอบถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ